เดินกล้อง Action โอ้ยน้ำปลาร้าเกือบโดนสปาเกตตี้ฉันหมดแล้ว
โอ้บ่เป็นหยังดอก พร้อม
เดินกล้อง Action โอ้ยน้ำปลาร้าเกือบโดนสปาเกตตี้ฉันหมดแล้ว
บ่เป็นหยังดอก
เอาพูดนะพี่
ฮะ
ไม่ไม่นี่เอาไหม
เดินกล้อง Action
อ่าวันนี้นะคะ คุณครูให้หาคำศัพท์ให้หาชื่ออาหารพื้นถิ่นเตรียมไว้หรือยังคะ
เตรียมไว้แล้ว
อ่าเตรียมไว้แล้วใช่ไหมกินอะไรอ่ะ นักเรียนได้กินอะไรไหมคะเนี่ย แรงมากตรงนี้ ตะวัน เธอเอาอาหารมากินในห้องเรียนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ กินผ้าเช็ดมือ
ไหน ตะวัน เธอดูไหมคะกฎห้องเรียนเราไม่ให้เอาอาหารมากินในห้องเรียนโดยเฉพาะอาหารที่มีกลิ่น เอาไปทิ้งเลย บอกกี่ครั้งแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย
เดินกล้อง Action
ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูให้การบ้านเป็นหารายชื่ออาหารพื้นถิ่นได้เตรียมมาไหมคะลูก
เตรียม
อ่าเตรียมมาดังนั้นวันนี้ กินอะไรเนี่ยอุ้ยแรงมากทางนี้
โอ๊ยหอมกระดอดมันเป็นหยัง ศูนย์ ยายเฮ็ดจั่งใดอั่นให้ซุปหน่อไม้มันบ่กลิ่นปลาแดก
โอ้เดี๋ยวยายสิพาเฮ็ด อันมามาเฮ็ดบ่ยากเฮ็ดแต่สมัยโบราณยายพาเฮ็ดนั่นแหละ ยายเคยทำมานั่นแหละมามา
ลองครับ หลังจากที่ถ่ายทำเสร็จได้ชิมของจริงครับ
นี่นี่มาเอาของมาเอาไปพูดกิน
ไม่เหม็นเลยครับ
ไม่เหม็นเลย
อีกละ
มีเป็นไงครับ
นี่ถ้วยหนึงนี่นี่ นี่แม่เต้าออก
บ่เหม็นครับ มันแสบครับ
ทำไมมันถึงไม่เหม็นปลาร้าครับ
ใส่ใบ ลืมผมลืมชื่อ
ใบอะไรนะครับ
ใบขิง ใบขิงครับ
ใบขิงอาชิมให้ดูสักคำหนึ่งเอ้า แซ่บปะ
ครับ
ถ้าไปทำกินเองจะทำได้ไหมที่บ้าน
ได้ครับ
ได้
ตะวันทำเป็นเด้ตะวันเคยเฮ็ด
คิดว่าทำได้ไหมมิก
นั่นเฮ็ดนี่
เออครูครูก็ไม่เคยทำนะเนี่ยเป็นสูตรลับคุณยายจริง
เดี๋ยว โอ้หมู่บ้านครูเห็นเหม็นเหม็นครับก็เลยครู
ๆนะครับ เป็นไงบ้างเมื่อวานตอนถ่าย
เหม็นครับเหม็นทั้งโรงเรียนครับครู
เออ เหม็นทั้งเรียนเพราะอะไร มันขาดอะไรไป
ขาดใบขิงครับ
ขาดอะไรนะครับ
ใบขิงกับใบขิงครับกับ
มะนาวครับ
ใบขิงกับอะไร
มะนาว มะนาวครับ
มะนาวครับ
ใบขิงกับมะนาวอ๋อนี่คือซุปหน่อไม้นะครับ แซ่บถึงใจ อร่อยจริง ๆ สูตรลับคุณยาย คุณยายของตะวันนะครับกำลังซุปให้อีกหนึ่งซุป
สูตรลับคุณยาย
เอาที่รถแม่แม่
อืมกลิ่นอะไรหอมๆเนี่ย ซุปหน่อไม้ วันนั้นยังเหม็นอยู่เลยวันนี้ทำไมหอมล่ะเนี่ย
หุ้ยมื้อนี้ครูต้องหิวข้าวแน่ๆเลยครูลองครูต้องลองชิมค่ะ
ไหนลองดูซิอือหือแซ่บสูตรลับแบบนี้ต้องไปบอกในห้องเรียนซะแล้ว
มันเรื่องมันบอกว่า
อือหือกินอะไรหอมๆน่ะ อ้าวซุปหน่อไม้นี่ วันนั้นยังเหม็นอยู่เลย วันนี้ทำไมหอมซะล่ะ
มื้อนี้ครูต้องหิวข้าวแน่ๆเลยครูลองชิมก่อนค่ะหนูจั่งบอกสูตรลับ
ไหนขอลองชิมหน่อยขนาดไหนกันเชียว อือหือแซ่บสูตรลับขนาดนี้ต้องไปบอกในห้องเรียนเธอแล้ว
พัด
ข้าวเหนียวคู่ซับหนึ่งเองกับมือ
ไม่ยอมเลย
วันนี้
น้องยังหมุน
โอ้โหหิวข้าวหรือเปล่าหรือกินข้าวเช้ามาไหมเนี่ย
ไม่ได้หิวครู
ดักแด้กินเป็นไหมล่ะ มีใครแพ้แมลงไหม
ระวังตกนะลูกนะ อร่อยไหมคะ
ให้ตรงกับ
ให้ตรงกับสลิป รูปแบบภาพ รูปแบบภาพที่ใช้
ตัวอย่าง
จากเรื่องนี้ Wide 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 shot ภาพกว้าง ตัวอย่างฉาก
บรรยากาศหน้าประตู ห้องและ
และและ
ใต้ต้นไม้
และใต้ต้นไม้
Medium shot
Medium shot ระยะกลาง
กลาง
ตัวอย่างฉาก สนทนา
อธิบาย
อธิบายสูตร
Close
ภาพระยะใกล้
ใกล้ ตัวอย่างฉาก อารมณ์นักแสดงตอนชิม
ชิม Top
อ่านว่าทีมเลยลูก นักแสดงอะไร
โรยข้าวคั่ว คนซุปหน่อไม้
ตอนชิม
ต่อขัดขั้นตอน
ขั้นตอน
ใน การถ่ายเอ้ยขั้นตอนในกองถ่ายในกองถ่าย เช็คเสียงภาพ
ก่อนถ่าย
ทุกเทคกำกับความสะอาดอาหารปลาร้าต้มกอง พร้อม
พร้อม
กินได้จริง ดูแลความต่อเนื่อง
ถ้วยไม่ใส่ดักแด้
ตอนให้ให้บุ๋มบิ๋มครูใหญ่ชิม
ต่อ
ต่อไปเป็นกระบวนการตัดต่อโดย
ครับ
พี่อาทิตย์
พี่อาทิตย์โดยพี่โดยพี่อาทิตย์ครับ